ได้แล้วตัวแรกมาลุ้นกันว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ อ้าวตัวใหญ่เหมือนกันนี่สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไลมาตกปลากันค่ะ วันนี้มากันสองคนมากับแฟนพี่ไลวันนี้ไม่ได้เอาเรือไปค่ะ เพราะว่าพี่สาวกับพี่เขยไม่ได้ไปด้วย ก็เลยไม่มีเรือ มาตกอยู่แถวเนี้ยค่ะ อยู่แถวข้างๆที่จอดรถจอดรถอยู่ข้างบนนั้น แล้วก็เดินลงมาค่ะ เดินลงมาตกแถวนี้ วันนี้ก็มีคนมาตกหลายคนเหมือนกัน ด้านนู้นค่ะ ด้านที่เห็นอยู่แล้วก็ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้หรือเปล่า วันนี้จะมาตกปลาแบสกันค่ะวันนี้ใช้กุ้งเครฟิชที่ไปจับมาได้วันนั้นมาเป็นเหยื่อนะคะ แต่ว่าพี่ไรจะไม่เกี่ยวให้ดู บางคนอาจจะไม่อยากเห็นค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียวค่ะ เพราะว่าต้องใช้เบ็ดไปเกี่ยวกับหางกุ้งแล้วก็โยนลงไปเอ้ยได้แล้วค่ะ ได้แล้วได้แล้วเอา <laughs> Come on. ได้แล้วตัวแรกมาลุ้นกันว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่
<laughs>
อ้าวตัวใหญ่เหมือนกันนี่พอไหมไม่พอเนาะตัวเล็ก
I think it's enough.
ทำซอสเลยอันนี้ไม่น่าจะถึงสิบสองนิ้วค่ะอัน นี้เป็นปลาแบสนะคะ
Yeah, it looks big enough.
ถ้าเกิดว่าเกินต่ำกว่าสิบสองนิ้วเขาไม่ให้เอาค่ะ ตัวนี้น่าจะตัวเล็กกว่าสิบสองนิ้ว ตัวสั้นกว่าสิบสองนิ้ว
Look at where it's hooked. Almost came off.
Yeah ดู
Let's zoom in.
<laughs> เกือบจะหลุดไปแล้วค่ะ เกี่ยวนิดเดียว ดู
Yeah.
เห็นไหม Can you see clearly?
Yeah, you can see it.
เออโอเค เดี๋ยวพี่ไรจะแกะออกแล้วก็ปล่อยค่ะ ตัวนี้น่าจะตัวเล็กไป ได้แล้วค่ะตัวแรก แต่ก็ต้องปล่อย <laughs> แต่ก็ได้สนุกค่ะ นี่ อันนี้น่าจะสั้นกว่าสิบสองนิ้ว ถ้าเกิดว่าสั้นกว่าสิบสองนิ้วเขาห้ามเอา อันนี้ปลานี่ชื่อปลาแบสนะคะ แล้วก็เขาให้ เขาให้กำหนดตกที่ ครั้งละห้าตัวค่ะ ครั้งละห้าตัวต่อคน เดี๋ยววันนี้ต้องปล่อย เดี๋ยวตัวนี้ต้องปล่อย อ่ะ
Careful.
เบ็ดเกี่ยวเสื้อ ไปแล้ว ตัวแรก <laughs> มา มาลุ้นของแฟนพี่ ดูเหมือนว่า ปลาจะกินเหยื่อแล้ว ไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> ปล่อยให้ลุ้นนานมากเลย คืออะไรโยนกัน เดี๋ยวค่อยไปดูของแฟนคืออะไร <laughs> ลงใกล้ อ้าว นั่นเขาได้แล้ว มาลุ้นกันว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่
Small one. White though.
อ่าตัวเล็กเหมือนกัน ดู
So, so tiny.
ปลาแบสเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคนละสี ปลาแถวนี้ตัวเล็กมากเลย เดี๋ยวคงต้องย้ายที่ ต้องได้นั่งเรือไปไกลๆค่ะ ถึงจะมีปลาตัวใหญ่ โอเค กินลึกมากเลย เดี๋ยวต้องใช้ครีมเอาออก
Behind you.
นี่ได้ละออกละ นี่การที่เราใช้ ใช้ปลาปลอมเป็นเหยื่อค่ะ ได้เหมือนกัน แต่ว่าได้ตัวเล็ก โอเคตกต่อ ไปค่ะ ไปลุ้นต่อ ไม่น่าจะถึงสิบสองนิ้ว Let me let me do it.
It's really deep.
โอเค
See, he's bleeding already.
อืม เลือดไหลเลย แต่ไม่ตาย
Tiny.
<laughs> ดูแฟนพี่เลยได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวเล็กมากเลย ตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดนิ้ว
So small.
ดูแฟนพี่ไร กำลังจะย้ายที่เห็นบอกว่าได้ตัวหนึ่ง
Might be small.
อ้าวตัวเล็กเกิน หลุดไปแล้ว <laughs> หลุดไปเอง ได้อีกแล้วแฟนพี่ไรได้อีกแล้ว
Yes.
นี่เดี๋ยวดูก่อน ตัวโตพอที่จะเก็บไหม น่าจะพอค่ะ น่าจะเกินสิบสองนิ้วไปแล้วตัวนี้
Oh, look, I almost lost it. The hook.
ตัวนี้ตัวที่สาม แล้ว
Look at that. Oh, almost lost it.
ตัวที่ สามที่ความยาวใช้ได้ค่ะ แต่สองตัวแรกพี่ไรถ่ายไม่ทัน ไม่ได้เอาสายวัดมาค่ะ แต่กะด้วยสายตาพอจะเดาออก แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ปล่อยคืนค่ะ พี่ไรยังไม่ได้เลยสักตัว ได้มาสองตัวตัวเล็กไปปล่อยไปแล้ว นี่สามตัวแล้ว เขาให้ตกคนละห้าตัวต่อครั้ง ของแฟนพี่ไรได้มาแล้วสามตัว แต่พี่ไรยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง ได้แต่ตัวเล็ก
Nice. Stop.
แล้ว
Nice. Stop.
มาลุ้นกันค่ะ ปลาน่าจะกินเหยื่อแล้ว มาลุ้นมาลุ้นตัวที่สี่กัน เหมือนว่าจะได้แต่ก็ไม่เหมือนจะเล่นเฉยๆไม่ได้กินไม่ได้กัดจริงๆนั่นนั่น ปลาตัวเล็กค่ะแถวนี้ปลาตัวเล็กเยอะมาก นั่น โอ้มาลุ้นกันว่าตัวใหญ่ไหม วันนี้
Ah,
ปล่อยไปแล้วหลายตัวเลย
small. That's small.
ตอนพี่ไรบอกว่าน่าจะตัวเล็ก ไหนดูสิ <laughs> ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก เย้
Good job.
โชคดี เย้
It's not that big.
มาลุ้นตัวนี้ต่อ <laughs> ตัวเล็กเหมือนกัน ตัวเล็กมากเลย ตัวนี้ก็ต้องได้ปล่อย ตอนนี้แฟนพี่ไรใช้เหยื่อปลอมค่ะ นี่ค่ะ ใช้เหยื่อปลาปลอมตกเอา ตอนแรกใช้กุ้ง ใช้กุ้งได้แต่ปลาตัวเล็กลองใช้เหยื่อปลาปลอมค่ะ ได้ตัวเล็กเหมือนกัน อ่ะ ตัวเล็กมาก ไม่ทันได้ปล่อยเลยกระโดดขึ้นก่อน มาลุ้นต่อค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ตอนนี้สายมากแล้ว ความจริงน่าจะมาช่วงเช้าค่ะ อากาศจะได้เย็นสบาย แต่ว่าเมื่อเช้าไปธุระมาก็เลยมามาสาย ตอนนี้ลมแรงมากเลย ดูค่ะคลื่น กลับแล้วค่ะเพื่อน วันนี้ได้มาสามตัว ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาเรือไป ก็นั่งตกกันแถวเนี้ยค่ะ แถวใกล้ๆที่จอดรถ ได้มาสามตัว ความจริงได้มาหลายตัวเลยค่ะ แต่ว่า ความยาวไม่พอก็เลยต้องปล่อย สามตัวนี้ความยาวพอค่ะ ได้กลับบ้านสามตัว ไปเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ